สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันที่เบ้อเร่อชาบูพันธุ์แท้ จังหวัดกาฬสินธุ์นั่นเองค่ะ เป็นครั้งแรกที่เราได้มาลองร้านนี้กัน ที่สำคัญทางร้านมีโปรโมชั่นค่อนข้างเยอะ วันนี้เราเลือกเป็นโปร 218 บาทต่อคน ราคานี้ไม่รวม refill น้ำ refill น้ำอยู่ที่ 29 บาทนะคะ แต่ราคานี้ถือว่าถูกมากๆ ถ้าเทียบกับเนื้อริบอายเกรดพรีเมียมนุ่มๆ ละลายในปาก น้ำจิ้มแซ่บๆ โดนๆ เด็ดๆ อย่างนี้ และที่สำคัญมียำสาหร่ายด้วยนะคะ ยำสาหร่ายสามารถตักได้ไม่อั้น และซูชิของเขาคำโตเบ้อเร่อสมชื่อร้านเลยทีเดียว ที่สำคัญเขามีอะไรที่มากกว่าซูชิอีก แต่เราก็ไม่สามารถถ่ายให้ดูได้ทั้งหมดนะคะ มันเยอะมาก คนก็เยอะมาก อันนี้คือสปาเกตตี้คาโบนาร่า อร่อยฝุดๆ เลย และไอศกรีมเขาเนี่ยมีเยอะมาก แต่วันนี้เราขอเลือกเป็นไอศกรีมบลูเบอร์รี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นบลูเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ มะนาว หรือว่าจะเป็นวานิลา ช็อกโกแลต มันเยอะจริงๆ เพื่อนๆ ทุกคนต้องมาลองกันนะคะ ที่สำคัญเขามีหลายสาขา ไม่ได้มีแค่สาขาที่กาฬสินธุ์ ที่อื่นก็มีนะ ลองเซิร์ชดูนะคะ และก็ถ้าใครไลค์เพจของเขา หรือว่าแชร์เพจของเขา เขาจะให้กุ้งดองซีอิ๊ว อ๋อ นั่นแหละ มาหนึ่งเซต อร่อยมากๆ โอเค โอเค วันนี้เราอิ่มมากละ เราจะได้กลับไปนอนพักแล้วนะคะ อุ๊ย มันมีจุดถ่ายรูปน่ารักน่ารักด้วยนะเพื่อนๆ อย่าลืมมาถ่ายกันด้วยนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ